สวัสดีครับเพื่อนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมาแนะนำนะคะวิธีการโอนเหรียญจาก bitkubnext นะคะไปยัง Bitkub นะคะ ซึ่งเงื่อนไขนะคะ ตัวนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นตัวของ KUB Chain นะคะ เวลาเราจะทำการโอนเหรียญนะคะ หรือว่าถอนเงินออกจากแอป bitkubnext นะคะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ Puk Pik ที่จะมาทำเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการโอนเหรียญ Bitkub Coin นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปยังตัว Exchange ของ Bitkub นะคะ แล้วก็เลือกตรงคำว่าส่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงปลายทางนะคะของ Bitkub นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะโอนไปยัง bitkubnext นะคะ ก็คือเหมือนกับโอนไปยัง wallet ของเพื่อนนะคะ หรือจะโอนเข้าบัญชีเรานะคะ ก็คือตัว Bitkub Exchange นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนหรือว่าของใครก็ตามนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่สำหรับตัว Puk Pik วันนี้นะคะ ก็จะถอนไปยัง Exchange ของ Bitkub นะคะ เพื่อทำการขายเหรียญหรือว่าทำการเทรดนะคะ Puk Pik ก็จะเลือกตรงคำว่า Bitkub Next Exchange นะคะ แล้วมาในหน้านี้นะคะสำหรับการโอนเหรียญนะคะก็จะโอนฟรีวันละครั้งนะคะ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะ ก็คือเราก็กลับไปที่ Bitkub นะคะ แล้วก็เลือกเหรียญ KUB นะคะ ก็ search ขึ้นมาเป็นเหรียญ KUB นะคะ แล้วก็ทำการ copy address นะคะ ที่อยู่ปลายทางของกระเป๋าที่เราต้องการส่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาที่แอป bitkubnext นะคะ แล้วก็วางนะคะ วาง QR code หรือว่าตัว address ของเราที่เราต้องการส่งไปนะคะ แล้วก็กรอกจำนวนเงินนะคะ ซึ่งขั้นต่ำการโอนนะคะ ก็คืออยู่ที่ 0.1 KUB นั่นเองนะคะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมวันละครั้งนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนาะ Puk Pik จะโอนทั้งหมดนะคะ Puk Pik ก็เลือกหลังจากนั้นนะคะ เลื่อนมาด้านล่างนะคะ ก็กดคำว่าต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของการยืนยันการโอนนะคะ ว่าเราจะทำธุรกรรมนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็กดตัวคำว่ายืนยันนะคะ แล้วก็ใส่พินรหัสของเราที่เราได้ตั้งไว้นะคะ พอเรากรอกพินเรียบร้อยนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของธุรกรรมนะคะ การส่งเหรียญไปยัง กระเป๋าปลายทางของเรานั่นเองนะคะ หลังจากนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถกดปิดได้นะคะ หรือ ลองกลับไปที่ ตัวกระเป๋าปลายทางของเรานะคะ แล้วก็ตรวจสอบธุรกรรมนะคะ ที่เราทำการ โอนมานั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรากดส่งแล้วก็ยืนยันเรียบร้อยนะคะ สถานะของ ต้นทางของเรานะคะ แสดงเป็นสำเร็จนะคะ ก็หมายความว่านะคะ เงินจากกระเป๋า bitkubnext ของเรานะคะ ก็ไปยัง ปลายทางก็คือเชนของ Bitkub เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปตรวจเช็คธุรกรรมกันนะคะ ก็ไปที่ bitkub.com นะคะ ก็คือเป็นบัญชีของ Puk Pik นะคะ แล้วก็ไปดู ตรงรายละเอียดธุรกรรมนะคะ ค่ะและแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ธุรกรรมที่เราทำการโอนมานะคะ ก็เข้ามาบัญชี ปลายทางกันที่เรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ในการโอนเหรียญ สำหรับตัว KUB นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการโอนนะคะ ส่วนเหรียญอื่นๆนะคะ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ ไปยังกระเป๋าหรือว่าเหรียญที่เราต้องการอยากจะทำการถอนได้เลยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง USDT นะคะ แล้วก็กดส่งนะคะ แล้วก็เลือก Bitkub Chain หรือว่าเลือกไปยังตัวแอป bitkubnext นะคะ ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็แต่ละเหรียญเองนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้โอนฟรีวันละครั้งนะคะ ก็สำหรับใครอยาก จะโอนเหรียญนะคะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะสำหรับตัว USDT ครับนะคะ ก็หมายถึงนะคะ การที่เราไปที่ บัญชีของ Bitkub นะคะ แล้วก็ทำการเลือกนะคะ เป็นตัว USDT นะคะ USDT นะคะ แล้วก็ทำการ copy address ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ กระเป๋า ของเรานะคะ ที่ bitkubnext นะคะ แล้วก็นำมาวางนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนสมมติว่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเขาต้องการให้เราเนี่ย ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 K USDT นะคะ Puk Pik ก็อยากจะถอน สมมติว่าเป็นแค่7 เหรียญก็แล้วกันนะคะ ก็กด ต่อไป นะคะ กดยืนยันธุรกรรมแล้วก็ใส่พินนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการถอนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ สอบถามกันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ Puk Pik นะคะทำวิดีโอตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ